สวัสดีค่ะทีมงานทูทัสมีขอเชิญคุณเข้าร่วมธุรกิจ2 4 p เเทธุรกิจบริการรับชำระค่าสาธารณูปโภคที่สามารถสร้างไรายได้ให้คุณอย่างคาดไม่ถึงเลยทีเดียวจะดีไหมคะถ้าคุณมีไรายได้เพิ่มขึ้น9 0 0 0 0มกว่าบาทต่อเดือนเรามีวิธีที่สามารถสร้างไรายได้ให้คุณถึง98,300บาทต่อเดือนโดยใช้เงินลงทุนครั้งเดียว350บาทเท่านั้น ย้ำอีกครั้ง350บาทเท่านั้นค่ะและที่สำคัญคุณทำได้แน่นอนเรามาดูวิธีกันเริ่มตน้นโดยคุณเปิดบัญชีกับทาง2 4 u r Pay เถิ1บัญชี350บาทและมีค่าบริการรายเดือนเดือนละ100บาทตั้งแต่เดือนหน้าเป็นต้นไปเงื่อนไขในการที่คุณจะได้98,300บาทต่อเดือนมีอยู่ข้อเดียวเท่านั้นคือภายในเดือนแรก คุณแนะนำคน3คนมาเปิดบัญชีเหมือนกับคุณเมื่อคุณได้ครบ3คนแล้วเป็นอันเสร็จหน้าที่ของคุณมาดูกันว่า9 8 3 0 0บาทต่อเดือนของคุณมาอย่างไรเดือนที่1 24 Payturn บอกว่าเมื่อคุณแนะนำคนมาร่วมเปิดบัญชีกับคุณคุณจะได้รับค่าคอมมิชชั่น150บาทต่อคนและจ่ายให้คุณทันทีเพราะฉะนั้นในเดือนที่1คุณแนะนำา3คน 24 Pay Turn ก็จะจ่ายเงินค่าคอมมิชชั่นให้คุณคือ450บาทคุณเก็บขึ้นมา350บาทเหลือไว้100บาทเป็นค่าบริการในเดือนถัดไปจากเงื่อนไขข้อเดียวของเราแสดงว่าคุณได้ทุนคืนมาเรียบร้อยแล้วและเป็นอันเสร็จหน้าที่ของคุณต่อจากนี้ไปคุณก็รอรับเงินอย่างเดียวและตั้งแต่เดือนที่9เป็นต้นไปคุณจะมีรายได้98,300บาทต่อเดือนไปตลอด ในเดือนที่สองเป็นหน้าที่ของสามคนที่คุณแนะนำมาในเดือนแรกที่จะต้องทำตามเงื่อนไขข้อเดียวของเราเพราะฉะนั้นในเดือนที่สองคุณจะมีคนเพิ่มเข้ามาใหม่เป็น9คนทเวนตี้โฟเทนบอกว่า9คนนี้เป็นคนที่คุณไม่ได้แนะนำเองทเวนตี้โฟเพทนจะจ่ายให้20บาทต่อคนเพราะฉะนั้นในเดือนที่สองคุณจะมีรายได้ที่เกิดจาก9คนที่เข้ามาใหม่คือ180บาทคุณเก็บขึ้นมา80บาท เหลือไว้100บาทเป็นค่าบริการเดือนถัดไปในเดือนที่3คุณจะมีสมาชิกใหม่เพิ่มเป็น2 7คนเพราะฉะนั้นในเดือนที่3คุณจะมีรายได้ที่เกิดจาก2 7คนคือ5 4 0บาทคุณเก็บขึ้นมา440บาทเหลือไว้1 0 0บาทเป็นค่าบริการเดือนถัดไปและตั้งแต่เดือนที่4ถึงเดือนที่8คุณจะมีรายได้เพิ่มขึ้นดังนี้ค่ะ มาถึงเดือนที่9คุณจะมีรายได้มาจากค่าบริการรายเดือนของเครือข่ายในกลุ่มคุณทั้งหมดตั้งแต่เดือนที่1ถึงเดือนที่8รวมกันซึ่งนั่นก็คือ9,840คนเมื่อ9,840คนชำระค่าบริการรายเดือน100บาททวิน4เพ t ์เทจะจ่ายค่าตอบแทนจากการชำระค่าบริการรายเดือนให้คุณ10บาทต่อคนเพราะฉะนั้นตั้งแต่เดือนที่9เป็นต้นไป คุณจะมีรายได้98,400บาทและเช่นเคยคุณเก็บขึ้นมา98,300บาทเหลือ100บาทไว้เป็นค่าบริการในเดือนถัดไปและนี่คือที่มาของรายได้98,300บาทต่อเดือนของคุณ